สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาย่างในป่านะคะเฮาได้กลิ่นหอมๆจังซี่เฮาก็บ่ต้องย้านว่าผีหลอกอิหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันเป็นกลิ่นของเห็ดทรัมเป็ตนะคะ เห็ดผีหลอกบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เนี่ยอย่าจับช่วงดอกนะคะ ถ้าจับช่วงดอกเขาจะเปาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเห็ดตัวเนี้ย กลิ่นเขาจะหอมละมุน ชุยๆคือจังน้ำหอมคือจัง กินผลไม้ในปีโป้อีหยังจังสั่นนะคะใครบ่ฮู้ก็ว่าเป็นผีหลอกอีหยังบ่แม่นนะคะ มันเป็นกลิ่นเห็ดของตัวนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เห็นบ่คะ เด้เห็นบ่มีแต่ดอกงามๆพ่อแม่พี่น้องพุ่นเห็ดตัวนี้เขาจะชอบขึ้นในที่ ชื้นๆเป็นน้ำอมน้ำนะคะพ่อแม่พี่น้องเออหญ้ามอกก็เป็นหญ้ามอกอมน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้อง เวลาเก็บเขาก็ระวังนิดนึงค่ะขาเขาจะเปาะนะคะค่อยๆดึงเขานะคะพ่อแม่พี่น้อง ค่อยดึงเขานิดนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมรับฟังคลิปของยายดวงนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า